กินข้าวอิม่มเหรอทุกคนนันบกกำล้นานเห็นเฮ็ดกะคือะ่อนใส่ข้าวหัวนะเดี๋ยวเบิ่งนน้ำกันเราชิมนนีหลายกว่า,ขาเขาเห็นเฮ็ดหวกไว้ผู้หนึ่งนะเห็นเฮ็ดแหวะนะเอามาเก็บแต่ว่าเาโอ้โหมันอยู่ใส่เดี๋ยวว,ว,ออยว่หาเบิ่งนน้ำกันทุกคนเฮ่นหัวออกอีกแล้วก็ร่างเงา แม่หมุนบอกขาวัวเลยนี่บุ้งผ่าขาวัวเลยหกข้บวสวยปิ้นได้ปิ้นได้เออเออเออเฮ็ดบวกเดินหุบเอ็ดบวกเดินหุบ,บหขึ้ขนเกลียดใส่ยังไงหัวไปมีจุมหนึ่งเดยก็ร<ม>ลังออกอแต่หนังเน่าอะไรก็มีเอาไม่คือบอกผู้ประกอเน่าอะไรก็มี ัวเป็นเห็ดต่มีกินมัเก๊ปกินแกเ็บเห็ดพวกบอกเป็นแล้ยู่เม่กินลานแกวน้ำปลาเลไม่ใช่เออผีมีผีเ็ยเห็ดพป่าเนเียบป่าันนเียบนี่นี่เต็มเลยเ็ดพวกอ้วพี่น้อง

สองสามสี 3, 4, quart, quart. <laughs> ่ห้าพุดโรเไอ้หักแล้วมันไปอย่างงามน้องเนี่ยค่ะเห็ดปวกงงามเดือนนี้มันไปอย่างงามคือยงามเอากิิงนี่เก็บอะไยทางกิิงได้เห็นเห็ดนี่นะบนป่าเห็นโอ้ยออกอยู่พวกออกเห็ดนี่คือออกไปนานะแล้วปุ๋งเห็ดเบิ้งเบิ้งให้ป่าเก็บกันเลยว้าวโอ้เก็บเก็บ mần bosom bụng bay mẹ mày Wow mày kìa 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 ngàm เก่งดีเป็นเฮ็ดให้ป่ามาเก็บซเออหลานก็ได้นี่ก็เมียนเจ้าออาเปนี่บ่เออดนี่ออกแปะไปสิคิลวามันจะออกม่ีเดี๋ยนี่หลานได้เห็นอาเก็บใช่ก็ตาใช่เราบ้านเล่นมีเงอยม่แต่แค่นันกำลังออกแล้วพอเขาวาดหปวออกลัวกัออก กินอีตวกดนี no. ่เอานี wow> ่เอาเฮ็ดถัวแค่ออกเนี้ยเดับหน้าแหลวเฮ็ดอกกจะมีบุญยงกับจม่งมันนี่นะมันอยู่เลิกอ่พี่น้องะไรกเลยสามันให้ร้านเอากินอ่ะ Kìa nhìn dân hoop qua. Hai hết mặt tao gọi là tao mặt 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 Bác bà tao mặt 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 Cái mặt tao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  mặt ล้านหอยเก็บเอายุ่งแล้วกินเลยเออปลายเด้อมันั่งว้าวแค่วออกบอลไม่ค่อยออกยิงเอาเกงอันี้ว้าวเกงแล้วกําลังกินเบดในตู้เย็นเห็นชื่อระวังยุงกินได้กินเบ็ดแหละกินกินเก็บไป่ะมัน เจ้าของเห็ดปวกเพิ่มไปหน้องยบิ่งมาให้ปลาเบิ่งด้วยเห็ดปวกอีกหน่อยหลายเยอะใช้เบิ่งด้วยใช้บ้างนางกิ่งเห็นเห็ดพายกระตายมาเองเลยเห็ดมัอย่างงามคือตอนมันออกสุใหม่ไม่เราะว่าฝนมันตกหล่นแล้วมันเปื่อยพวกเขาไปน้องพยายามยันยุ่งไปออกชนะแปรเห็นไปแปรเอิร์มาเองไปมาพี่ยังอัดผมเปิ้นขาดละมัดบ่ได้ควมอีกแล้วควมมีคกวมอีแล้วไปมาเสียังงั้ปพ่ ไปไ,ไปไปเทียงหน้าเนาะไปแล้วแกวมากเก็บเห็ดได้เดนาปะสบายดีดำแรงทุกคนฮัลโหลเดี๋ยวจะพาทุกคนไปหาเห็ดเนาะโอ้โหสิไดรอบอทุกคนหลังจากดำหน้าแล้วเมื่อวานในพักผ่อนไข่มือน,น,นี้ไข่ไน่ไปต่ออีกนีบรรยากาศหน้าสรอยดำแล้วทุกคนเขากลังงามเนาะงามได้นาภายนีย่แต่โอ้โ ผลตกลงมานะำท่วมลยเพระว่าจะเป็นแบบไดเพราะว่ามน,น้ำมันต่ำดิกระปูมันจะกัดขนมท่วมนันเปล่งนำออกเพาเป็นยังแล้วจะเข้าปลาไปไปทำกันจะเอาวเห็นละงงเส้าแปะฟังกันหรอเออเออมันออกหาจนเมื่อยยังเงินเออเห็นละงงเส้าแปะลองมาฟังเห็นละงงงามดี บลายพี่เกาะวัวลายพิ่ออกไปยัดแห้งทอดมวัวขนน้องน้ำเด้อซองดอกหดงามหมดหมด้กินได้อยงจะมันงหลังเหรออนงกาแปเป่าหมดเลยตากองกรเป๋าน เดหมดเลยหมดนี่คือกินเห็ดั้นนำจุบทาุ่นบ่ื่อนยย่งไปยุ่มาเห็ดปัวกันเดยเห็ดละงกเห็ดละงกก็เห็ดปวกของข้อมกันให้ละงก,กออกปลายเราเทบสิบักอดแกงทำามกระตาแปลกจังเอกเป็นคู่ซองดอก Có me đây Được hỏi gặp đọc này cả hey, Sư phụ hông hà bỏ hình nó mất hết chưa? Nè hình chưa cào nó chắc, chắc hết để bỏ. Bỏ mình hết bỏ bọn บ้านบานเลยป้าซดอกเลียนๆกันเลมซ้ำดอกเท่านีโง่เขาวทุกคนจ๊กจ๊กกนออกตอนใดพี่น้องไม่ได้เห็นฮะน้องทำไมแจ๊กกนออกตอนใดทุกคนไม่ได้เห็นได้เห็นเหมือนไม่ได้เห็นบป้งหูเนาะจ้าบ้านบานถ้าปีนี้ออกบัวลายเนาะปีนี้ออกบัวลายอะไรปีกายนี่บอนนีล่าเขามาเก็มเต็มๆป้าเพจแตงกวาปีนี้ป้าเนี่ยออกบอลาย ปีนี่เหลอกปลาไห็ให้ปัวใช่ได้ให้ปัวเขาออกลายให้ผัวออกมาลายเนาะสเปอเอินมาบึงเห็นยังขาวๆไกลๆนี่สังนอขาค่อยแกงก่อนเดี๋ยวทะเลาบึงหมูับบเห็ดหลงอกสามดอกดีเลยหาลบึงงหมือนกันทุกคนพี่นี่คือออกปลาหลอะออกหน่อยอะลี ปกติเห็นหมูละสี่หาดอกไม้ปีนะอือทุกคนดอกอ่ะน,นะกุกกันกองแม่นบอกผูก้ใดเคยกินหัวมันพี่น้องมันมีหัวมันทางในนะแต่ยังเป็นเด็กน้อยมาก,กินกุกกันกองหรือหัวไก่อกลืม่ะกุกยังก็เแ็นเนี่ยกันกองบอกหัวมันกินได้พี่น้องเลยคุดคุดนันเด่นไอ้แม่บอกโอ้ตา,ายดิเนี่ยนีก็แม่นนีก็แม่นีน่ ตปยังหน่อยนะไปหาเลี้ยงงัวนอะไรมากินกบอันนด้ใส่กุ๊บแล้วให้อะไรพวกผ้าออกเขาขึา้นว่ามันไปเสร็จปกบอันนี้กินมีเหมือนฮัสิคูดเบิ่งหัวมันทุกคนปูดได้เคยขินพี่น้องมันมีแล้วว่าออกมาเป็นยังอู้มีอะไรติดกุ๊บใของนี่เขาเปิ้งไก่ดูวยเพราะก็กันก่อนตอนอยังหน่อยเลไปหาเลี้ยงงัวแล้วก็หาเลาะกิน,นตามมันโขกอันเี้พี่น้อง มันขาดซำมังเถื่อนกับแมงดิมังเถื่อนว่ามันกับแมงเนาะแซลแปรก็เคยกินบ่ดเคยเดงว่าหลุนแซลแปรยังเคยกินอยู่มันจะมีหัวกั้นกองหัวไก่อกแล้วก็หัวเขาแป้งแต่ว่าหัวเขาแป้งอะไรไม่เคยเห็นเลยหัวเขาแป้งกับห้อจักจีว้าหัวใหญ่เลยทมไว้ี่พี่น้องมันบ่ตายถมไว้ก็ได้เดี๋ยวสิลกเราสิลองกินนะพี่น้องเบิ่งกินสดๆมันมีหลายตัวเดี๋ยวนี้ทุกคนอันนี้เขาเอิ้นว่าหัวไก่อกอันนี้มันเป็นหัวกั้นกองกั้นกองหรือหัวปลอมๆ

เทอมไหวบันนี้แต่ว่าต้องเอาไปล้างหนำพี่นอ้นองกินสดๆได้เลยทุกคนตอนเราไปเลี้ยงหวัหวเ้างกินแท่นหนำหัวกันกองเรือว่าหัวไก่อ๊กอันนี้หัวไก่อ๊กระดๆบเลยป้าลายเลย่องี้แมงปตุ้ดเลยนี่กระเมียนนี่อันนี้ก,ก็แม,มีนน,น,น,มน,นี่พี่น้องสังเกต,ตงุงใบมันนปัญหา,าสรสชาติกัแต่ยังเป็นเด็กหน่อยมันไม่มีขนมกินเลยก็เลยกินแทนขนมว้า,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 าลายเลรื่องแมงปตุ้งระดับเลย ว้าลายดิดิแดฮวันพ่อก็แนกนกล่องนะแกันกลอ่อง,กกลองนะแสบของวากไก่อกเนี่นเขาขึกก้นลายจะบอกลายเพื่อป่านลายแต่ว่าอันนี้นย่านบัดพพอหนะที่มันสีเป็นลายงามกินเนาะไปะเดี๋ยวสีเปลายกินนี่พี่น้องอันนี้ก,กุหัวไก่อกดอกมัน,นงามงามแต่คนหัวมันน่ากินได้ลายเลยนี่ใบมันแหลมๆนะนี่งามดอกไม้ธรรมชาติ เห็นลรคืนหอดตอนเป็นเด็กน้อยเนาะมักขนาดนี่ทุกคนจะมีหัวไก่โอ๊กหัวกันกรองกับหัวกเขาวแป้งคุดกินยามไป็นียงงัวเลยกันมีมักอันหมายังก่อหมักแตงนกมักสีดาป่ายามหนีพี่น้องมันจะเกิดตามเดินเดินโน้นหินแห่แต่ว่าวันนี้มาหาหล่อหาเห็ด ตอนนี้ตะกี้ยังจะน้ำสาาั่เดิอือลาค่ะไม่เหงาจุดแต่งตั้งแต่เห็นละงอกสามดอกมาบังเห็ดแต่พี่น้องไม่พอออกว่าเขา่อันนี้หัวไก่อกน้ำบานเขาเอินเพราะว่ามืมอโหเป็นยัง,ขงเขาเอินหัวไก่อกเน่าอันเน่าหัวไก่อกไหมไม่หัวคล้องก,ก,ก,กันกรองหุงน่นบ่นเอา แต่ยังเป็นเด็กหน่อยนะนแต่ยังเป็นเด็กหน่อยนะมักกินเดไปหาเลี้ยงงวัวตามโคกเดะโอ้ยกินบ่ได้เน่าหัวนี่เป็นเน่าปลากันเลยเน่าฉันหัวใหญ่น่ามันยักษ์เน่าเน่ชาชอบเคยกินตอนหัวใหญ่แต่ยังหน่อยนะยังก็เล็ดแล้วหัวไกะหูกไปบ๊วได้บให้กินนล้วแต่ยังหน่อยนะชอมหาขนมนะพี่น้องมากหมกักมันฉีออกหว,า,วานๆเมื่อกิ้ซีเมืองไปกินโดนละ ม่กลิ่นหอๆมๆหวานๆือ่อเถาเบาแสบแต่า,า,าอ่อนน่อ่อนมันสหวานกว่าอืมหวานๆหอมๆ้ามเบาแสบพรากพนอกแต่ว่าตอนสมัยเป็นเด็กหน่อยมันมมีขนมกินพี่น้องอน,นี้นัญญาตกันกินเด้หวานนิหนึ่งเลยแถวซิบมูมีรสชาตไปเลยเ็อป ข้าอกิ่นหางควากานก่องเสียบกวนอ่ะโบเห็นต้นมันบเห็นท่านลืมต้นมันแล้เห็นแต่ต้นไก่อกเออท่านลืมต้นมาแล้วอันนี้ขั้นโบเห็นดอกมันสีแดงๆโบหูสับนี่ว่าต้นแบบนี้แบบแม่นู่ต้นเริ่มสดลองก่อนเลยเป็นตะนควากันก่องว้าวเป็นไปแล้วนะเป็นเะลืมทำไมแม่มาจังต้นเก่ากานก่องหรต้นกุ้งข้อแปะอ๋อแม่รีต้นกานก่อง นี่งอกัดกองทุกคนได้ใบมันกินได้มันจะเป็นดอกงามๆเลยกัดกรอเนะปอกมันไหนก็ได้เลยทุกคนนี่เราเคยกินเคยกินเจ้าไก่หัวอกไก่ห่าจำปาจัาไก่อกเคยกินี่อันนี้ก็หอมคือกินคือกันแต่ว่าตัวนี้จะหวานกลัวนี่ใบมันแบบนี้พี่น้องสลัดผ่าพี่น้องไปกินทั่วทิพย์แล้วบนางนี่ทุกคนยำกินได้เลย หมูเดี๋ยวคนอันนี้หัวหัวกันกล่องอืมร้อนๆหวาน<า>รูปเหร่อไม่เหม,มือนจูหมื่นนี่นะกี่ยงม,ม,มีขนมเนาะโมมีตัวไรแซ่เบเลยเี่ยงโมีขนมเด้วยแต่ว,ว่ามันสิแบบข้ากินแล้วมันแท่นหนำได้ดววไเรียกไปเลีย้ยงงวแต่ยังเป็นเด็กหน่อยเะขากินแบบม,นนม,ม,ววม,มูอซื้ว่ามันร้อหวานมีหนำลายแต่ว่าจูหมื่นนี่มันโมยดีมาก,กินแต่ว่าเด็กหน่อยจะกินนะ แม่แม่เมืเกก่อแตโกกัดกองต้นนี้แห้งต้นใหญ่ตะเกียกไปเลี้ยงง่วแล้วดึงเลยอันนี้ดึงดึงแล้วมันบวกลึมมามันก็มีหัวอยู่หลุมมันบวถายไปเนะาะปไม่หย่อนอตอนไวตอนเป็นเด็กหน่อยชื่อทุกคน <c oughs> แต่สมัยเป็นเด็กหน่อยนะกินมันบวม <c oughs> ไปเลี้ยงง่วนนะคะกินหนักใหม่ปลา,าค่ะกินหัวหักใหม่ปลา